กลางของวงกลมเท่านั้นนะครับที่มันจะนิ่งได้ เห็นยังครับ ตัวเราก็ตั้งสมมติฐานซะ ก็คือวงกลมวงหนึ่งเนี่ยตัวเราเนี่ยครับ ลุงเป็นคนที่พูดแล้วพูดมานานแล้วด้วยว่า ทุกสรรพสิ่ง ในจักรวาลแสนโกฏจักรวาล นะ ทุกสรรพสิ่ง ในจักรวาล ง่ายๆทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ ในจักรวาลนี้ ในแสนโกฏจักรวาลนี้ ล้วนแต่ ไม่นิ่งเอ้ยโทษ ทุกสิ่ง ทุกสรรพสิ่ง เริ่มแต่ตัวเรานะครับ โลกใบนี้ โลกของเรากันแล้วกันนะ ดวงอาทิตย์ดวงนี้จักรวาลนี้เป็นจักรวาลของเรากันแล้วกันนะ เราแปลว่าท่านกับผมนะ เริ่มต้นจากวงกลมวงหนึ่งก็คือจุดเล็กๆนิดเดียวนั่นนะครับ